สวัสดีครับผม ตัวนี้จะเป็น Ford Everest นะครับคันในร้าน คันนี้ สีขาวนะครับเนื่องจาก ตัวนี้เป็นตัว BK4Q นะครับ ก็เราทำการซ่อม อันนี้เราก็เคลียร์ผิวออกให้ขาวจั๊วะเลย นะครับ ขาวจั๊วะเลยทั้งทุกต้นที่มันเป็นสนิมปอกเราก็จะเปลี่ยนใหม่ปอกตัวนั้นมันบางอันนี้มันหนาอันนี้เป็นปอก <coughs> ที่ความหนาหนากว่า อันนี้บางกว่านะครับ ก็มันเป็นปอกเก่าถอดนะไม่ใช่ปอกใหม่นะแต่ปลายจะเป็นปลายใหม่นะครับปลายใหม่ เป็นเบอร์ 0034 เหมือนเดิมนะครับเป็นปลายใหม่ ก็จะมีปลายมีเบอร์ประมาณนี้ เป็นปอกปลายแท้แล้วก็ตัวนี้ก็จะรหัสมันก็จะ BQ อะไรวะ CK ผมเขียนผิดนะ CK CK 4Q ไม่ใช่ BK CK ผมเขียนผิดไปนะครับ เป็น CK นะครับ CK 4Q ก็เราก็ทำการถอดทุกชิ้นประมาณนี้ ของผมจะเน้นถอดทุกชิ้นนะครับ แล้วก็ปรับแหวนใหม่แหวนผมก็จะใช้เป็นแหวนแท้นะครับแหวนแท้ตัวนี้มันก็จะนิ่มหน่อย นะครับแหวนเดิมมันก็จะถูกยึดตัวไปแล้วมันจะขันได้แค่ครั้งเดียวนะครับปรับระยะแกะ ครั้งเดียวผมจะใช้ของแท้เลยเราก็ทำการล้างได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ทำ <coughs> เขาเรียกอะไร ทำการประกอบแล้วก็เอาไปเทสติดตั้งก็จบก็ใส่รถได้เลย นะครับโอเคประมาณนี้นะครับผม หลายชุดอีกหลายชุด